สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการเฉลยแบบฝึกหัด สามจุดสี่ จากในหนังสือสสวท บทที่ สาม เรื่องระบบจำนวนจริงนะครับ โดยที่สำหรับแบบ สามจุดสี่ เนี่ยก็จะเป็นพวกทฤษฎีบทเศษเหลือกับการแยกตัวประกอบพหุนามนะครับ แล้วก็เราเฉลยไปแล้ว สอง คลิปนะ แล้วมันยาวก็เลยต้องทำคลิปที่ สาม นะครับอ่าเนี่ยนะครับก็อันนี้คือแบบฝึกหัด สามจุดสี่ นะครับ แล้วก็ในคลิปที่ หนึ่ง เราก็เฉลยเกี่ยวกับเนี่ยนะ ที่มันเป็นทฤษฎีบทเศษเหลือนะครับอันนี้อันนี้ก็ทฤษฎีบทเศษเหลือนะครับ แล้วก็พอคลิปที่ สอง ก็คือเรื่องการแยกตัวประกอบพหุนาม ซึ่งในในข้อ ห้า เนี่ยคือสัมประสิทธิ์ leading coefficient เนี่ยนะมันเป็น หนึ่ง หมดนะนี่ก็ จะเป็นแบบหนึ่งแล้วก็ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการแยกตัวประกอบของพหุนามที่แบบว่าสัมประสิทธิ์ของ ตัวตัวหน้าสุดเนี่ยนะฮะไอตัว สัมประสิทธิ์ของตัวที่มีดีกรีสูงสุดเนี่ยนะ มันมันไม่ใช่หนึ่งนะครับมันก็จะต่างออกไปเล็กน้อยนะครับก็อย่างเช่นดูข้อแรกก่อนนะคือข้อแรกเนี่ย พอเราจะแยกตัวประกอบพหุนามเนี่ยปกติเราก็จะหาค่า c ที่เป็นไปได้ซึ่งซึ่งเราก็จะดูแค่ตัวหารของตัวนี้นะเราไม่ได้สนใจตัวนี้นะ แต่แต่ว่าคราวนี้เราต้องสนใจละเพราะว่า มันพอมันไม่ใช่หนึ่งเนี่ย คือปกติเป็นหนึ่งเนี่ยตัวหารมันก็มีแค่บวกลบหนึ่งก็เลยไม่ได้มีผลอะไรแต่คราวนี้มันมันมีผลละนะ ตัวนี้ก่อนนะครับตัวหารของลบหนึ่งเนี่ยนะ ลบหนึ่งเราเราแจกตัวหารมามันจะมี หนึ่งกับลบหนึ่ง ซึ่งซึ่งแน่นอนเหมือนเดิมนะคือถ้าเกิดว่า ตรงนี้เป็นหนึ่งนะเราก็จะอ๋อเนี่ย c ที่เป็นไปได้คือหนึ่งกับลบหนึ่งแค่นั้นแหละนะเพียงแต่ว่าตรงนี้นะ มันมันมีหกโผล่มาด้วยเนี่ยซึ่งตัวหารของหกมันก็จะมีอ่า นะหนึ่งลบหนึ่ง สองลบสอง สามลบสาม หกลบหกนะ ก็คืออ่า c ที่เป็นไปได้มันไม่ใช่แค่หนึ่งลบหนึ่งแต่มันจะเกิดจากอาการเอาพวกนี้นะครับแต่ละตัวไปหารนะดังนั้น c ชุดเดิมยังมีอยู่แน่นอนเพราะว่าเวลาเอาหนึ่งหรือลบหนึ่งไปหารเนี่ยมันก็ตัวเดิมแหละเนาะ ดังนั้นก็ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเขียนเป็นบวกลบหนึ่งแล้วกันนะ แล้วอันนี้ก็เป็นบวกลบหนึ่ง เออมัน มันมันจะได้ไม่เลอะเทอะด้วยแหละนะ อ่ะก็คือเวลาเราเอาตัวนี้ไปหารเนี่ยนะก็จะได้ c ที่เป็นไปได้อันแรกนะครับก็คือบวกลบหนึ่ง พอเอา c ตัวนี้นะครับไปหารเนี่ยมันก็จะเกิดเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ c ไม่ใช่ c นะครับตัวหารของของหกเนี่ยนะครับไปหารตัวหารของลบหนึ่งเนี่ย มันก็จะเกิดอ่ะบวกลบหนึ่งส่วนสอง อ่ะไล่หารต่อนะครับเอาบวกลบสามไปหารก็เป็นบวกลบหนึ่งส่วนสาม เอาหกไปหารก็เอาก็ออกมาเป็นบวกลบหนึ่งส่วนหกเนี่ยนี่คือค่า c ที่เป็นไปได้นะครับดังนั้นตอนตอนตรวจเนี่ยมันก็เลยมีการ การแทน c ด้วยเศษส่วนด้วยนะคราวนี้ปกติผมก็จะแทน c โดยใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือเนาะแต่ว่า มันมีอีกวิธีนะครับในกรณีที่เริ่มมีเศษส่วนนี่การแทนค่าเศษส่วนเข้าไปมันก็อาจจะดูยุ่งยากนะผมก็เลยว่าเรา ใช้หารสังเคราะห์แต่แรกไปเลยก็ได้เหมือนกันนะอย่างเช่นว่านะสมมติผมเนี่ยได้ c มาแล้วใช่ไหมแล้วก็มีพหุนามแล้วเนาะ ผมก็ใช้หารสังเคราะห์แต่แรกไปเลยก็ได้นะครับโดยที่ถ้าถ้าเศษเป็นศูนย์ก็คือแสดงว่าเป็นตัวประกอบเนี่ยพอเศษไม่เป็นศูนย์ก็ทำตัวอื่นต่อแค่นั้นเองนะอ่ะก่อนอื่นผมก็อาจจะทดสอบ c ที่เท่ากับหนึ่งก่อนนะผมก็เอาหนึ่งมาใส่เนาะ แล้วก็เอาเหมือนเดิมนะหารสังเคราะห์นะมันมาเรียงอยู่แล้วนะครับ หก x กำลังสามลบสิบเอ็ด x กำลังสองบวก หก x ลบหนึ่งเนี่ยเราก็เอาสมสิทธิ์มาเขียนเรียงแบบตามปกตินี่แหละ จากนั้นเนี่ยเราก็ ทำการคำนวณแบบหารสังเคราะห์เนี่ยหนึ่งคูณหกนะ ก็ตอบหกอันนี้บวกกันเป็นลบห้า คูณออกมาก็จะเป็น ลบห้าบวกกันได้หนึ่งอันนี้ฟลุกนะ คูณต่อได้หนึ่งเนี่ยบวกกันที่สุดเนี่ยพอพอเศษเป็นศูนย์เนี่ยนะก็แสดงว่าเออ ใช้ c เท่ากับหนึ่งได้นะหรือใครไม่เชื่อเนี่ยก็เอา c เท่ากับหนึ่งแทนตรงเนี้ยนะมันก็เศษเป็นศูนย์คือมันอันเดียวกันนะครับ ทั้ง หารยาวหารสั้นหารสังเคราะห์เนี่ย แล้วก็ที่สบทเศษเหลือเนี่ยมันเชื่อมกันอยู่นะมันก็แทบจะ เกือบจะเป็นอันเดียวกันอยู่ละนะก็เลยมันมันมันใช้ได้เหมือนกันแหละนะครับคราวนี้ พอเป็น c เท่ากับหนึ่งใช้ได้ปุ๊บก็แสดงว่าพหุนามเนี่ยสมมตินี่คือพหุนามที่ ที่เรากำลังแยกตัวประกอบนะ ก็คือแบบเดิมนะตรงที่พอ c เท่ากับหนึ่งใช้ได้แสดงว่า x ลบ c ก็คือ x ลบหนึ่งเนี่ย เป็นตัวประกอบอันหนึ่งแล้วก็เวลาพอไปหารปุ๊บก็เนี่ยใช้หารสังเคราะห์ไว้แล้วใช่ไหมมันก็จะนี่คือพวกสัมประสิทธิ์ของของผลหารนะพหุนามที่จะเอามาใส่ต่อเนี่ย จากอันเดิมเนี่ยที่มันเป็นกำลังสามอันนี้คือสัมประสิทธิ์กำลังสองกำลังหนึ่งกำลังศูนย์นะมันก็เลยออกมาเป็น หก x กำลังสองลบ ห้า x บวกหนึ่งนะครับจากนั้นเนี่ย เราก็อันนี้มันกำลังสองแล้วเราก็คิดคิดในใจเอาก็ได้เนาะอ่าอย่างอย่าง หก x กำลังสองนี่ก็อาจจะแบ่งเป็น สอง x กับ สาม x หรือว่าอ่า หก x กับ x เฉยๆนะนะ มันก็ต้องลองแหละนะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ลองก่อนนะหก กับหนึ่งเนี่ยสมมุติถ้าเราหกแบ่งเป็นสอง สาม หนึ่งก็แบ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งเราอยากได้ลบห้าก็อาจจะอ๋อรู้แล้วเนี่ยนะก็คืออาจจะมองว่าเราใส่ลบหนึ่งลบหนึ่งตรงนี้นะดังนั้นก็คือ สอง x ลบหนึ่ง สาม x ลบหนึ่งอ่ะตรวจอีกรอบเผื่อคิดเลขผิดตรงนี้คูณนี่ได้ หก x กำลังสองนะลบ สอง x ลบ สาม x ก็ลบ ห้า x จริงนะลบหนึ่งคูณลบหนึ่งก็ได้หนึ่งจริงอ่ะแสดงว่าแยกตัวประกอบคิดเลขถูกแล้วนะเนี่ยก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับข้อ ข้อหนึ่งนะข้อ หกจุดหนึ่ง นะครับ ว่าแยกตัวประกอบออกมาเป็น x ลบหนึ่งคูณ สอง x ลบหนึ่งคูณ สาม x ลบหนึ่ง ต่อมาครับมาดูข้อสองนะ หกจุดสอง เนี่ยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวลบกันนะ เดี๋ยวมันปนกัน ขอลบเลยนะครับ อ่า ที่แบบทดสอบครั้งเดียวแล้วเราได้เลยนี่มันฟลุกเนาะ ปกติเราก็เริ่มจากหนึ่งลบหนึ่งแล้ว แล้วถ้าถ้ามันไม่ work เราถึงจะไปลองอันอื่นนะ อ่า มาดูนะครับ ข้อสอง อ่า ข้อสองนี่ก็ เราก็ดูตัวหารของลบหกกับหกนะ เดี๋ยวจับหารกันนะ อ่า ตัวหารของลบหกก่อนก็จะมีอะไรบ้าง อ่า มีบวกลบหนึ่ง บวกลบสอง บวกลบสาม บวกลบหกนะ อ่า อันนี้คือ นี่ผมเขียนย่อนะ หมายถึงว่าผมจะพูดแค่ว่ามานั่งตัวหารของลบหกคือดังต่อไปนี้แล้วกันนะ นั้นตรงนี้นี่ไม่ใช่ไปไปตีความเป็นท่าแล้วแบบในวิชาตรรกศาสตร์เนาะ คือผมแค่พูดย่อๆนะ นักเรียนต้องไปเขียน เต็มๆเอาเองนะ ไม่ใช่มานั่งงงทีหลังว่าอาจารย์เขียนอะไรเนี่ยนะ ตัวตัวหารของหกก็ชุดเดียวกันแหละนะ แล้วก็จากนั้นเป็นไงเราก็คือเอาพวกพวกนี้นะครับ ไปไปไล่หารแต่ละตัวหมดเลยนะ ดังนั้นอย่างเช่นตอนแรกเนี่ย สมมุติเราเราเอา พวกนี้นะไปไล่หารบวกลบหนึ่งเนี่ย มันก็จะได้ค่า c อันแรกมา ก็คือมีบวกลบหนึ่งนะ แล้วก็บวกลบหนึ่งส่วนสอง บวกลบหนึ่งส่วนสาม แล้วก็บวกลบหนึ่งส่วนหกนะ เออ ก็คือ เนี่ยสี่อันเนี้ยนะ ไปไปไล่หารให้หมดเนี่ย มันก็ออกมาเป็นตัวนี้ ต่อมาบรรทัดถัดมานะครับ ก็คือเราจะเอา สี่ตัวหรือแปดตัวเนี่ยเนาะ นับ นับแปดตัวสี่ตัวแล้วแต่นะ ไปหารบวกลบสอง อ่ะ ก็มันก็จะมีอะไรบ้างนะ มีบวกลบสองนะ แล้วก็อ่า ตอน ตอนที่เราเอาตัวนี้ไปหารเนี่ย มันบวกลบหนึ่งมันซ้ำก็ไม่ต้องเขียนก็ได้นะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอานี่ไปหาร นี่ไปหารเนี่ยนะ มันก็จะมี เอ่อ บวกลบสองส่วนสาม แล้วก็บวกลบสองส่วนหกเนาะ บวกลบสองส่วนหกเนี่ย เราก็รู้ว่า อ๋อ สองส่วนหกเนี่ย ตัดกันคือหนึ่งส่วนสามก็ซ้ำก็ไม่ต้องเขียน อ่ะ ก็เสร็จละสำหรับตัวนี้ ต่อมาครับ เอาพวกนี้นะ ไปไล่หารบวกลบสามเนี่ย มันก็มีอะไรบ้าง อ่ะ มีบวกลบสามนะ แล้วก็บวกลบ สามส่วนสอง แล้วก็คราวนี้เนี่ย พอเอาบวกลบสามไปหารตัวเนี้ย มันก็เกิดเป็นบวกลบหนึ่งก็ซ้ำก็ไม่ต้องทำนะ แล้วสุดท้ายบวกลบหก เอาไปหารตัวนี้นะ มันก็คือเกิดบวกลบหนึ่งสองก็คือซ้ำแล้ว ดังนั้นก็ เสร็จอีกชุดหนึ่ง ต่อไปเอาทั้งหมดนี่นะครับ ไปไล่หารบวกลบหก อ่ะ มีอะไรบ้างนะ มันก็จะมีบวกลบหก ต่อมาบวกลบสามมีอยู่แล้วเนาะ เวลาเอา เอาอันเนี้ยนะครับ ไปไปหารเนี้ยก็มีบวกลบสามเนาะ แล้วก็อันนี้ไปหารตัวนี้มีบวกลบสองนะ แล้วก็อันนี้ไปหารตัวนี้มีบวกลบหนึ่งนะ ก็เนี่ย นี่คือ C ทั้งหมดที่เป็นไปได้นะ เราก็แค่หวังว่าโอ้อย่าให้ต้องมานั่งแทนเศษส่วนหรือว่าตัวเลขอะไรเยอะๆเลยเนี่ย ดังนั้นก็เหมือนเดิมเนี่ย เราก็ไล่แบบไอ้พวกน้อยๆนี่ก่อนก็ได้นะ ไอ้พวกแบบเออไม่ไม่น่าจะต้องแทนยากหรือเปล่าเนี่ยนะ เนี่ยพวกนี้หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสามก็ไม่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 น่าตกใจหรอกเนี่ยนะ นะอย่างเงี้ยนะพวกเนี้ยเนาะ แต่นี้โอ้ยตัวเลขเยอะหรืออันนี้ก็แบบโอ้เศษส่วนเยอะจังลุงลังเนี่ยนะก็เราก็เราก็ต้องลองเอาเองนะเออแต่ใครคิดเลขเร็วนี่มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะอ่ะลองเลยแล้วกันนะ ก็คือเหมือนเดิมผมจะหารสังเคราะห์นะครับผมก็เริ่มจากตัวตัวง่ายๆก่อน c เท่ากับหนึ่งเนี่ยแล้วก็สองนี่ผมก็จะมี การเขียนสัมประสิทธิ์เรียงไปนะ หก x กำลังสาม หนึ่ง x กำลังสอง ลบ สิบเอ็ด x กำลังหนึ่ง ลบหกเนี่ยนะ แล้วก็ หนึ่งทดสอบเลยนะมีหกนะคูณกันเป็นหกบวกกันเป็นเจ็ดคูณกันเป็นเจ็ด บวกกันเป็นลบสี่ คูณกันนะเป็นลบสี่ก็ไม่ศูนย์ละเนี่ยออกมาเป็นลบสิบเนี่ย นะก็คือไม่ไม่ไม่ศูนย์ละนะ พอไม่ศูนย์ก็ไม่ใช่ตัวประกอบเราก็ไม่เอานะต่อมาเนี่ยเราก็ ทดสอบ c เท่ากับลบหนึ่งบ้างนะ อ่าก็สัมประสิทธิ์ก็แบบเดิมนะหก หนึ่ง ลบสิบเอ็ด แล้วก็ลบหกนะอ่ะทดสอบลบหนึ่งบ้างก็ดึงหกลงมาเอาลบหนึ่งคูณก็เป็นลบหก เป็นลบห้าบวกเป็นคูณกันเป็นห้าบวกกันเป็น ลบหกคูณกันเป็นหกอ้าวศูนย์แย่เสร็จแล้วนะ ได้ c มาตัวหนึ่งตัวละแสดงว่าในข้อสองเนี่ยสมมุติเหมือนเดิมนะเอานี่เป็น px ไปนะ px ของข้อสองเนี่ยนะ px นะก็คืออะไร นี่เนี่ยใช้ลบหนึ่งได้ผลก็คือแสดงว่า x ลบกับ c เนี่ยก็คือ x บวกหนึ่งเนี่ยนะก็จะเป็นตัวประกอบหนึ่ง ส่วนพอเอาหารแล้วหารลงตัวมีเศษเป็นศูนย์เนี่ยและไอ้ผลหารคืออะไรนี่คือสัมประสิทธิ์เนาะจากเดิมกำลังสามนี่เป็นแสดงว่าสัมประสิทธิ์กำลังสองก็ หก x กำลังสองลบ ห้า x ลบหกนั่นเองนะ หก x กำลังสองลบ ห้า x กำลังหนึ่งลบหกอย่างนี้ ต่อมานี่มันกำลังสองแล้วเราก็เหมือนเดิมอ่ะก็กะเอาอยู่ดีนะ ก็เหมือนเดิมมีหกลบหก ใช่ไหมหกลบหกแล้วอยากได้ ลบห้าแล้วก็เอ๊ะหรือว่าอันนี้มันต้องลองนะเช่นเช่นถ้าถ้าใครลองเก่งก็ไม่นานก็น่าจะออกแล้วล่ะนะ สามสองสามสองก็ได้เออสามสองเออนี้ตัวเลขง่ายไม่ยากมากนะ สามสองสามสองนะครับก็คือเอาเอาสามเจอสาม สองเจอสองแล้วก็เดี๋ยวจับลบกันนะ แล้วก็ดังนั้นก็ มี สาม x กับ สอง x แล้วก็เอาสามเจอสาม มันก็จะเป็นลบเก้าเอง นะแล้วก็บวกสี่อย่างนี้ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเช็คอีกรอบก่อนนะ เผื่อคิดเลขผิดเนาะอ่า x บวกหนึ่งลอกมาเฉยนะครับแล้วก็อ่าอันนี้คูณอันนี้เป็น หก x สองจริง อันนี้ก็ลบเก้าบวกสี่ก็เป็นลบห้าจริงอันนี้ก็ลบหกอ่ะแสดงว่าคิดเลขถูกต้อง ก็เสร็จละ อ่ะเนี่ยแยกตัวประกอบเสร็จแล้วนะครับสำหรับ ข้อสองนะคือเป็น x บวกหนึ่ง สาม x บวกสองแล้วก็ สอง x ลบสาม ต่อมานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลบกันนะครับใครจดไม่ทันกดพอตัวเองนะกดหยุดตัวเอง อันเนี้ยเราก็ลอดตัวไปนะเนี่ย ไม่ได้ต้องไปนั่งแทนโอ้ยตัวเลขเยอะเนี่ยนะ เนี่ยแทนนี่เรามันเหลือกำลังสองแล้วนะ โชคดีโจทย์ โจทย์ไม่ไม่โหดร้ายนะ <laughs> ให้เรานั่งแทนไปเรื่อยๆ ไม่เสร็จสักทีนะ เมื่อไหร่จะเจอ c นะ อ่ะ ลบแล้วนะครับ ต่อมานะ มาดูข้อสามนะครับ ก็เหมือนเดิมผมให้ px คือนี้ละกัน เราก็มานั่งดูตัวหารของหนึ่งกับแปดนะนะหนึ่งกับแปดนะหนึ่งนี่ง่ายนะ ก็ออกมามีตัวหารคือบวกลบหนึ่ง แปดก็มีบวกลบหนึ่งบวกลบสองบวกลบสี่บวกลบแปด พอมันมีแค่ไอ้ตัวเดียวหรือสองตัวที่ว่าเนี่ยบวกลบหนึ่งเนี่ยนะมันก็หารง่ายนะ เอานี่ไปไล่หารเนี่ยก็จะเป็นค่าที่เป็นไปได้ของ c อ่ะไล่หารก็มีบวกลบหนึ่งบวกลบหนึ่งส่วนสอง นะ แล้วก็บวกลบหนึ่งส่วนสี่บวกลบหนึ่งส่วนแปดนะ แล้วก็หารสังเคราะห์เลยนะเหมือนเดิมเราเริ่มจากหนึ่งเผื่อโชคดีอีกเนี่ยนะ แล้วก็เขียนเรียงสัมประสิทธิ์มาแล้วเนาะมันก็มี แปด x กำลังสี่ แปด x กำลังสามนะครับแล้วก็ หก x กำลังสอง สี่ x หนึ่ง x กำลังศูนย์อย่างนี้ c เท่ากับหนึ่งเนี่ยเนาะ ก็โอ้อันนี้เห็นได้ชัดนะว่าแบบไม่มีทางศูนย์หรอกเนี่ย มันบวกหมดเลยหนึ่งคูณแปดได้แปดบวกกันสิบหกเนี่ยดังนั้นเราเห็นว่าโอ้ มีแต่บวกเลยเนี่ยนะบวกบวกอย่างเดียวเลยนะบวกทุกอย่างบวกหมดดังนั้น ไม่ต้องทำอ่ะเห็นละว่าไม่ศูนย์แน่นอนนะ เออจะแทนค่าหรืออะไรก็แล้วแต่ลบหนึ่งดีกว่านะลบหนึ่งเผื่อรอดลองสิ ก็ลอกอันเดิมนะแปดแปดหกสี่หนึ่งเนี่ยนะ สัมประสิทธิ์มันพหุนามตัวเดิมอ่ะนะ แล้วก็อ่ะลองซิอุ้ยขอโทษครับ มันมันมันยังมีลบตัวนี้อยู่นะมันก็ยังมีโอกาสลองสิ คูณมาเป็นลบแปดศูนย์คูณเป็น ศูนย์บวกเป็นหก บวกลบหกออกมาเป็น เอ่อลบสองอ่าไม่ได้แล้วนะเอ้ยเศษเศษสามนะ อ่าไม่โชคดีแล้วนะ ครั้ง ก่อนหน้านี้นี่โชคดีนะหนึ่งลบหนึ่งอ่ะแต่ว่าตัวเลขที่ตัวที่ถัดไปก็ไม่ได้เยอะเนี่ยบวกลบหนึ่งส่วนสองลองเลยนะ เอา c เป็นหนึ่งส่วนสองสินะ ส่วนสัมประสิทธิ์ก็ตัวเดิมอยู่ดีแปด แปด หก สี่ หนึ่ง อ่ะดึงแปดลงมาเอาหนึ่งสองคูณเอาลืมไปว่าเหมือนเดิมอ่ะถึงแม้ว่าจะเป็นหนึ่งส่วนสองก็มันก็ไม่ work เพราะนี่มันบวกหมดนี่ก็บวกเนี่ยนะ คือเอาเดี๋ยวนะขอโทษหนึ่งส่วนสองตัวนี้นะ เอาเอา คูณบวกคูณมันก็เพิ่มเพิ่มไปเลยนะดังนั้นก็ไม่ work นะ ไม่ไม่ได้ ดังนั้นก็ทำต่อนะต่อไป c เป็นลบหนึ่งส่วนสองบ้างอ่ะอันนี้มีลบก็มีโอกาสอยู่นะ ก็แปด แปด หก สี่ หนึ่ง อ่ะลองสิ ดึงแปดลงมาคูณเสร็จออกมาเป็นลบสี่ บวกกันเป็นสี่ คูณกันเสร็จเป็นลบสองบวกกันเป็นสี่คูณกันเสร็จเป็นลบสอง บวกกันเสร็จเป็นสองคูณกันเป็นลบหนึ่งอ้าวนี่ได้แล้วนี่ดีศูนย์เห็นไหมนะแสดงว่าอ่า อ่าข้อสามเนี่ยนะ px ที่ว่าเนี่ยมี x ลบ c เป็นตัวประกอบเมื่อ c คือตัวนี้นะ x ลบ c ก็คือ x บวกหนึ่งส่วนสองเนี่ยดื้อๆเลยนะ งั้น px คือ นะ x บวกหนึ่งส่วนสองสัมประสิทธิ์คืออะไรบ้างนะคือไออันเดิมเนี่ยมันเป็นกำลังสี่เนาะอันนี้ก็คือเริ่มจากสัมประสิทธิ์กำลังสามนะมันก็จะเป็น แปด x กำลังสามบวก สี่ x กำลังสองบวก สี่ x กำลังหนึ่งบวก สอง x กำลังศูนย์เศษเป็นศูนย์ อ่ะแล้วก็เวลาอย่างนี้นี่อย่าอย่าเพิ่งตกใจเผื่อบางคนเอ๊ะไม่ไม่คุ้นน่ะทำไม x บวกหนึ่งส่วนสองเนี่ยนะคือตรงนี้มันมีแปด สี่ สี่ สองเนี่ยเราดึงสองมาได้แล้วเอามาคูณวงเล็บนี้ก็ได้นะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็คือดึงดึงสองมาแล้วเนี่ยนะดึงสองออกมาเนี่ย จะคือสองนี่จะดึงมาตรงนี้ก็ได้นะแต่ว่าการคูณมีสมบัติสลับที่ผมสลับมาข้างหน้าเลยนะ แล้วก็ข้างในก็จะเหลืออะไร สี่ x กำลังสามบวก สอง x กำลังสอง บวก สอง x บวกหนึ่งนะก็คือผม ผมดึงสองออกมานะแล้วเอาสองมาไว้ข้างหน้า ต่อมาก็เนี่ยถ้าถ้าอยากไม่อยากได้เศษส่วนเนี่ยก็เอาเอาสองคูณเข้าไปก็ได้นะ เวลาคูณก็ออกมาเป็นเท่าไหร่ สอง x บวกหนึ่งนี้ก็ได้นะ ก็ เผื่อบางคนไปตกใจไม่เอาไม่เอาเศษส่วนเงี้ยนะ อ่ะต่อมาครับมันเป็นกำลังสามก็ต้องนั่งทำต่อนะ แล้วก็ที่ที่เคยบอกไปว่าไม่ไม่ต้องไป ไล่ใหม่หมดเนาะตรงที่ว่าไอ้ไอ้บวกลบหนึ่งเรามันไม่ work ไปแล้วนะแต่ว่าแล้วก็บวกหนึ่งส่วนสองก็ไม่ work ไปแล้วเนี่ยนะมันก็ต้องลองลบหนึ่งส่วนสองเนี่ย ลบหนึ่งส่วนสองต่อหรือลองเนี่ย เนี่ยบวกลบหนึ่งส่วนสี่กับบวกลบหนึ่งส่วนแปด นะเอ่อคราวนี้จริงๆเราแอบรู้ด้วยว่าไอ้ไอ้ไอ้พวกบวกหนึ่งสี่บวกหนึ่งส่วนแปดไม่ work หรอกเนี่ยเหตุผลเดียวกันเนี่ยมันมันบวกอย่างเดียวเลยนะ มันไม่มีทางได้ศูนย์เลยนะดังนั้นเราต้องการทดสอบลบหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนสี่ลบหนึ่งส่วนแปดว่าอันไหน work นะ สำหรับการแยกตัวประกอบพหุนามตัวนี้เหมือนเดิมตรงนี้ผมก็จะให้ตัวนี้นะเป็น พี หนึ่ง เอ็กซ์ นะ แล้วก็ผมทดสอบ c คือลบหนึ่งส่วนสองต่อนะ แล้วก็ พี หนึ่ง เอ็กซ์ เอาสัมประสิทธิ์มาเขียนเรียงนะ สี่ x กำลังสาม สอง x กำลังสอง สอง x กำลังหนึ่ง หนึ่ง x กำลังศูนย์ ทดสอบ c คือลบหนึ่งส่วนสองดึงสี่ลงมา คูณเสร็จออกมาเป็นลบสองบวกกันเป็นศูนย์คูณกันเป็นศูนย์บวกกันเป็นสอง คูณกันเป็นลบหนึ่งเนี่ยได้แล้วเห็นไหมนะ ศูนย์นะ แสดงว่า พี หนึ่ง เอ็กซ์ เนี่ย ถ้าเราแยกตัวประกอบออกมาเนี่ย เราจะรู้ว่าตัวประกอบหนึ่งคือ x ลบ c เมื่อ c คืออันเนี้ยนะ เนี่ยนะ ตัวประกอบเนี่ยเศษเป็นศูนย์นะ แสดงว่าตัวเป็นตัวประกอบนะ ตัวประกอบของ พี หนึ่ง เอ็กซ์ ก็คือ x ลบ c มีตัวหนึ่งก็คือ x มันนะลบ c ก็คือกลายเป็นบวกหนึ่งส่วนสอง อ่ะผลหารคืออะไรอ่ะนะเศษเป็นศูนย์แน่ๆละส่วนผลหารนี่คือสัมประสิทธิ์ของผลหาร จากกำลังสามก็กลายเป็นกำลังสองมันก็คือ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองนะเนี่ยเริ่มไป สี่ เอ็กซ์ กำลังสอง ศูนย์ เอ็กซ์ กำลังหนึ่งบวก สอง เอ็กซ์ กำลังศูนย์นี่นะ แล้วก็มุกเดิมตรงที่ว่าอย่าไปอย่าไปตกใจเศษส่วนนะ ดึงสองออกก็ได้นะทำแบบเดิมนี่ดึงสองออกมา แล้วข้างในก็เหลือ สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวกหนึ่ง แล้วเราก็เอาตรงนี้นะครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวคูณให้เสร็จก่อนเนาะ คูณให้เสร็จก่อน เอาสองคูณเข้าไปอีกนะ เป็น สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งนะ สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวกหนึ่ง แล้วเราก็เอา พี หนึ่ง เอ็กซ์ ที่แยกแล้วเนี่ยไปแทนกลับเข้าไปนะ ซึ่งซึ่งมันก็คือจะได้ พี เอ็กซ์ ดังนั้น พี เอ็กซ์ เป็นไง พี เอ็กซ์ นะ เราก็เท่ากับนะมันก็จะมี สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งที่แยกมาแล้ว แล้วก็มี พี หนึ่ง เอ็กซ์ ที่แยกมาเพิ่มเป็นอันนี้ อ่าแล้วก็จะจะค้างแค่นี้ก็ได้ แต่ว่าอันนี้มันมันรวมได้นะ เราก็รวมให้เรียบร้อยแล้วกัน นี่ก็เป็น สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งยกกำลังสอง สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวกหนึ่งนะ อ่าในกรณีที่เอ่อแค่แยกตัวประกอบเนี่ยจริงๆมันก็เหมือนกันแหละ จะรวมไม่รวมเนาะแต่ว่าในการแก้อสมการเนี่ยแหละที่ผมบอกไปนะว่าอะไรเหมือนกันก็เอามารวมๆกันให้เรียบร้อยก่อนนะ มันจะได้แบบว่าเอาไปคิดการคิดเครื่องหมายตามที่ผมสอนไว้ในห้องนะครับ ได้ได้ถูกต้องเนาะ ก็ก็ก็เสร็จข้อนี้นะ สรุปว่า พี เอ็กซ์ เราแยกตัวประกอบมาเป็น สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งยกกำลังสองคูณกับ สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวกหนึ่งนะ ตามเฉลยตรงนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะลบเลยนะครับ ใครจดไม่ทันก็กด pause ไว้นะ หยุดไว้แล้วก็ลองให้เสร็จเรียบร้อยก่อน ผมจะลบเลยไม่งั้นมันเลอะเทอะนะ ขี้เกียจเลื่อนไปเลื่อนมาด้วยนะ เลื่อนเยอะผมจะตาลายนะครับ ลบเสร็จแล้วก็มาข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสี่ ก็นี่คือ พี เอ็กซ์ ของเรานะ แล้วก็มานั่งตัวหาหาตัวหารของลบสี่กับสามนะเนี่ยนะ หาตัวหารของลบสี่กับสาม อ่าลบสี่ก็มีบวกลบหนึ่งแล้วก็บวกลบสองแล้วก็บวกลบสี่ตัวหารของสามก็มีบวกลบหนึ่งกับบวกลบสามอ่าไล่หารเหมือนเดิมนะ c นะ เอาอันนี้ไปไล่หารอันนี้เนี่ยแล้วก็ต่อมาก็เอาอันนี้ไปไล่หารไป แล้วก็เอาอันนี้ไปไล่หารไปนะ c มีอะไรบ้างนะ หารชุดแรกก็มีบวกลบหนึ่งกับบวกลบหนึ่งส่วนสาม ต่อมาหารต่อก็มีบวกลบสองกับ บวกลบสองส่วนสาม หารต่อบวกลบสี่กับบวกลบสี่ส่วนสามนะ เหมือนเดิมเราก็เอาเริ่มจาก ตัวง่ายๆก่อนนะเผื่อเผื่อได้ไงเนี่ยเริ่มจากพวกหนึ่ง สอง นะหนึ่งส่วนสามหรืออะไรตัวเลขน้อยๆนะ โอเคลองเลยนะครับเอา c เท่ากับหนึ่งก่อนนะแล้วก็เอาสัมประสิทธิ์ซึ่ง คือตรงนี้เนี่ยมาเขียนเรียงตามดีกรีก็จะมี สาม เอ็กซ์ กำลังสี่ลบ แปด เอ็กซ์ กำลังสาม หนึ่ง เอ็กซ์ กำลังสอง แปด เอ็กซ์ ยกกำลังหนึ่งลบ สี่ เอ็กซ์ ยกกำลังศูนย์ อ่าถ้าไม่เรียงอย่าลืมเรียงให้เรียบร้อยก่อนนะครับอ่า หนึ่งนะแล้วก็ดึงลงมา หนึ่งคูณสามได้สามบวกกันเป็นลบห้าคูณกันเป็นลบห้าบวกกันเป็นลบสี่คูณกันเป็นลบสี่บวกกันเป็นสี่ คูณกันเป็นสี่อ่ะได้ศูนย์โชคดีอีกแล้วนี่นะถือว่าโจทย์ไม่โหดร้ายกับเราเกินไปนะ พี เอ็กซ์ ก็เลยรู้ว่าเนี่ยพอเศษเป็นศูนย์แสดงว่า พี เอ็กซ์ มี x ลบ c เป็นตัวประกอบนะ ซึ่งก็คือ x ลบหนึ่งนะแล้วก็ผลหารคืออะไรหารออกมาเป็นศูนย์แล้วก็ผลหารนี่นี่สัมประสิทธิ์นะครับจากกำลังสี่ก็จะได้กำลังสาม มันก็จะได้ สามเนี่ยนะอันนี้คือสัมประสิทธิ์นะสามแล้วก็เป็น x กำลังสามนะลดลงมาหนึ่งก็จะเป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสามลบ ห้า เอ็กซ์ กำลังสองลบ สี่ เอ็กซ์ บวก สี่ อ่าแล้วก็ต่อมานะทำต่อนี่คือเรียกว่า พี หนึ่ง เอ็กซ์ เอา พี หนึ่ง เอ็กซ์ มาทำต่อ เรียงสัมประสิทธิ์สามลบห้า ลบสี่ สี่ เอา c ชุดเดิมไปก็ได้นะ ก็ c ชุดเดิมเป็นไง คือคือหนึ่ง หนึ่งลองแล้วได้เราก็ลองอีกรอบก็ได้นะแล้วถ้าไม่ได้ค่อยไปเลื่อนอันถัดไปก็ได้อ่ะก็ c เท่ากับหนึ่งอีกรอบดีกว่านะ c เท่ากับหนึ่งเนี่ยนะ สามนะแล้วก็คูณออกมาเป็นสามเป็นลบสองเป็นลบสองเป็นลบหก ลบหกอ่ะไม่ศูนย์ซะแล้วนะนี่ได้ลบสองนะไม่ไม่ศูนย์ละก็แล้ว c เท่ากับหนึ่งไม่ work แล้ว ต่อมานะ เอา c เป็นลบหนึ่งบ้างนะ c เป็นลบหนึ่ง อ่ะสัมประสิทธิ์นะครับ ก็เอาตัวเดิมมานะเนี่ยสามลบห้าลบสี่ สี่นะ อ่ะต้องเน้นย้ำว่าอย่าอย่าลืมเรียงด้วยนะนี่ผมเขียนเรียงไว้แล้วนะถ้าโจทย์ไม่เรียงเนี่ยนักเรียนต้องเรียงให้เรียบร้อยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวคำตอบผิดนะเรียงสัมประสิทธิ์จากพวกดีกรีมากเนี่ยนะมาดีกรีน้อยเนี่ยนะสาม สอง หนึ่ง ศูนย์เนี่ยนะครับแล้วก็ลบหนึ่งเนาะมาทดสอบสิ ก็ดึงสามลงมาคูณเศษออกมาเป็นลบสาม บวกกันเป็น ลบแปดคูณกันเป็นแปดบวกกันเป็น สี่คูณกันเป็นลบสี่อ่าได้ศูนย์แสดงว่า x อ่า x ลบ c นะ เป็นตัวประกอบของอะไรของ พี หนึ่ง เอ็กซ์ เราก็เลยว่า พี หนึ่ง เอ็กซ์ นะ มีตัวประกอบหนึ่งคือ x ลบ c c ในที่นี้ก็คือลบหนึ่งนะ ก็ ลบหนึ่งก็ x ลบ สี่ คือ x บวกหนึ่ง หารออกมาเป็นศูนย์แล้วก็ผลหารนี่นี่สัมประสิทธิ์นะครับดังนั้นจาก พี หนึ่ง เอ็กซ์ ซึ่งเป็นพหุนามกำลังสามนี่คือสัมประสิทธิ์ของพวกกำลังสองกำลังหนึ่งกำลังศูนย์ มันก็จะเป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบ แปด เอ็กซ์ บวกสี่ นะแล้วก็อ่า อันนี้เนี่ยมัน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 กำลังสองแล้วนะเราก็คิดในใจได้ สาม เอ็กซ์ คงให้ลองอย่างเดียวอยู่แล้ว สาม เอ็กซ์ กับ x นะเราก็มาลองสี่ว่าจะสอง สองหรือสี่ หนึ่งดี สี่ สาม สอง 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 หกกับสองอ่าได้อยู่นะก็คือสองกับสองนะ สองกับสองแล้วก็ใส่ลบมันจะได้เครื่องหมายลบ ก็จะมี สาม เอ็กซ์ กำลังสองนะแล้วก็ลบ หก เอ็กซ์ ลบ สอง เอ็กซ์ ก็เป็นลบ แปด เอ็กซ์ นะแล้วก็อันนี้คูณอันนี้เป็นสี่นั่นเองนะก็แยกพหุนาม พี หนึ่ง เอ็กซ์ เรียบร้อยแล้วเราก็เอา ไปแทนในนี้เนี่ยเราก็จะได้การแยกตัวประกอบของพหุนาม พี เอ็กซ์ นะตามโจทย์นั้น พี เอ็กซ์ ก็จะเป็นอะไรแยกตัวประกอบแล้วนะลอกมา x ลบหนึ่งลอกมา ต่อมา พี หนึ่ง เอ็กซ์ นะ พี หนึ่ง เอ็กซ์ นี่ลอกอันนี้นะแยกไว้แล้วก็จะเป็น x บวกหนึ่ง สาม เอ็กซ์ ลบสอง x ลบสองนั่นเองนะก็เลยจบ การคำนวณ ในข้อสี่เนาะสรุปได้แล้วก็จบพอดีนะจบสี่ข้อนานเลยนะเพราะว่า มันมันมันต้องแทนค่าเยอะนะครับ แต่ว่ายังไงก็จบการเฉลยแบบฝึกหัด สามจุดสี่ นะ ที่เกี่ยวข้องกับการแยกตัวประกอบพหุนามแค่นี้นะครับก็ดังนั้นคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ